สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นจะเกิดขึ้นได้และเห็นผลอย่างชัดเจนก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือและร่วมแรงใจของทุกภาคส่วนนะคะ ตัวอย่างของการร่วมแรงร่วมใจที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นก็คือการประชุมเชิงปฏิบัติการ LA 21 สู่ท้องถิ่นไทยน่าอยู่อย่างยั่งยืนครั้งที่ 8 ระดับประเทศหัวใจที่สำคัญของงานนี้ก็คือจัดให้มีการดำเนินโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชนในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า 10 ปีได้มีพื้นที่ในการดำเนินการไปแล้วกว่า 120 แห่งทั่วประเทศค่ะ
ทุกคนก็ร่วมมือกันในการที่จะมาดูที่ว่าท้องถิ่นของเราเนี่ย ต้องการจะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไงเขาก็เริ่มที่ว่าดูที่ท้องถิ่นของตัวเองเขาก่อนนะมีแผนเมื่อมีแผนลองปฏิบัติดูตรวจเสร็จลองประเมินสิประเมินแล้วมันดีไหม สุดท้ายสุดก็ไปต่อยอดซึ่งผมคิดว่าอนาคตต่อไปเนี่ยถ้าเราสามารถเริ่มที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะและทุกท้องถิ่นเนี่ยมีจิตใจในเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมง่าย
นอกจากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วยังได้มีการมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ท้องถิ่นที่มีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดการพัฒนาแนวคิดเชิงนโยบายในการบริหารจัดการที่ดีสู่ชุมชนเข้มแข็งน่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป เห็นไหมคะเพียงแค่เรายื่นมือเข้ามาช่วยกันก็จะก่อให้เกิดพลังในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคตค่ะสวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม